สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับพาเพื่อนๆไปทุ่งนานะครับที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับไป ที่นาของพ่อหนูนานะครับ พ่อของน้องแม็กซ์ศิริวัฒน์นะครับที่เคยแนะนำช่องให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับสั้นๆก็ จะพาชมไก่ไข่นะครับแล้วก็วิธี ทำฟาร์มไส้เดือนนะครับฟาร์มมูลไส้เดือนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไก่ไข่ของ ที่นี่นะครับก็มีประมาณเก้าตัวนะครับเพื่อนๆ ดูแลโดย น้องกวินนะครับ ลูกชายของน้องแม็กซ์ศิริวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับน้องกวินก็ได้ชวนมา ดูนะครับฟาร์มไก่เล็กๆนะครับ ในครัวเรือนนะครับ ที่น้องได้ดูแลนะครับกับ พ่อหนูนานะครับซึ่งเป็นคุณปู่นะครับ วันนี้จะได้กี่ฟองเดี๋ยวน้องกวินจะพาไปเก็บไข่ไก่ลองดูนะครับ พวกเราก็ไปจากขอนแก่นนะครับ ไปเยี่ยมที่จังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวไปชมนะครับว่าน้องกวินเขาจะ เก็บไข่ได้กี่ฟองครับวันนี้ อ่าน้องกวินเป็นคนเก็บเองครับเพื่อน
มา มาเล่นไปมา
น้องกวินชอบมากครับ
ไป
ไหนขอดูหน่อย
ว้าว สามฟองครับได้คนละฟองนะครับนี้ก็พา หลานมาเยี่ยม ตอนนี้ก็พามาเพื่อนๆนะครับมาชม การทำปุ๋ยนะครับมูลไส้เดือนนะครับอันนี้พ่อหนูนาก็ กำลังศึกษานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คงจะได้มีโอกาสนะครับไปทำคลิปแบบยาวๆนะครับ
ใกล้จะถึง
ในโอกาสต่อไปนะว่า
หนึ่งเดือน
พ่อหนูนานะครับจะได้คิดค้นวิธีการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ
หนึ่งเดือนก็จะ นี่คือฝุ่นมันที่ที่ที่เสร็จแล้วนะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทดลองเลี้ยงนะครับทดลองทำอยู่
เสร็จแล้ว
นี่เป็นผลงานของพ่อหนูนาครับไปชมกันเลย
ที่สำเร็จแล้ว ฝุ่นมัน
ว้าวเป็นตะปลูกพังงามแท้
เออนี่ฝุ่นมัน
น้องอิงก็บอกว่าเป็นแต่ปลูกผักงามแท้
เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ สิ้นเดือนก็จะออกแล้ว
<laughs> มูลไส้เดือนนี่มีคุณค่าทาง
มันมีอายุหนึ่งเดือน
สารอาหารในดินนะครับสูงมากนะ
มันจะกินปุ๋ยให้หมด กลายเป็นขี้ไส้เดือนหมดเลย
อันนี้ก็ชื่นชมนะครับ พ่อหนูนานะ
จากของขี้วัว
เดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะพาไปชมนะครับเพื่อนยังไงก็พาเพื่อนมาชมสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ